แชร์โค้ด Face Detection การค้นหาใบหน้าคน ดวงตาของคน หรือแม้กระทั่งการยิ้มด้วย OpenCV และ Python ได้ง่ายๆ ด้วยโค้ดแค่ 20 บรรทัด EP นี้จะมาแชร์ให้ดู จาก EP ก่อนหน้านี้นะครับที่เราได้ทำการเขียนโปรแกรมเพื่อใช้งานเสียงนะครับ สั่งให้โปรแกรมเปิด Spotify สั่งให้เปิดขอข่าวโควิด มาถึงการเขียนโปรแกรมเป็น AI เป็นแชทบอทจนถึงมาเขียนโปรแกรมใช้เสียงสั่งกล้อง GoPro ให้ทำงานนะครับให้สั่งให้อัดวิดีโอ สั่งให้ถ่ายภาพ EP ต่อจากนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของการทำพวกของ Face Detection การค้นหาใบหน้าคนนะครับจากรูปภาพ การทำ face recognition คือจดจำใบหน้าว่าใบหน้านั้นนะคือใคร identify ให้ได้ว่านั่นคือใคร การที่จะต้องรู้จักว่า cascade คืออะไร cascade file นะครับ รวมถึงเราจะสร้างตัว cascade file train cascade file นี้ขึ้นมาใช้งานเอง เช่น อาจจะเป็นการ train แก้วน้ำปากกาอะไรอย่างเงี้ยเอาไว้ใช้งานเองด้วยนะครับ EP ถัดไปนะครับ รวมถึงการเอา face recognition นะครับ รวมกับ speech recognition แล้วก็ AI chatbot มารวมเป็นโปรเจกต์เดียวนะครับ EP ท้ายๆดังนั้นก็อยากจะให้กด subscribe ไว้นะครับ จะได้ไม่พลาด EP ต่อๆไปนะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ เรามาเริ่มเลยนะครับ เป็นการ detect ใบหน้าคนจากรูปภาพที่มีอยู่นะครับ ในนี้ผมมีรูปภาพอยู่หนึ่งรูปภาพนะครับ เราก็จะเขียนโปรแกรมเพื่อให้มันค้นหาว่าใบหน้าของคนอยู่ตำแหน่งไหนของภาพนี้ ต้องมี library ตัวหนึ่งที่เรียกว่า OpenCV เข้ามาช่วย แล้วก็เราก็ใช้ภาษา Python นะครับในการเขียน ซึ่ง OpenCV ก็ support หลายภาษานะครับ ในที่นี้เราใช้ Python โอเค งั้นมาเริ่มที่ตัวโค้ดเลยแล้วกันนะครับ เริ่มจากโค้ดบรรทัดที่ 1 เราทำการ import OpenCV เข้ามาใช้งานนะครับ บรรทัดที่ 4 และบรรทัดที่ 5 นะครับ คือการโหลดไฟล์ cascade ไฟล์ cascade ก็คือไฟล์ที่มีการ train แล้วนะครับ มีการทำให้รู้ว่าเนี่ยคือใบหน้าของคน เนี่ยคือดวงตาของคน ซึ่ง 2 ไฟล์เนี่ยก็คือเป็นพระเอกเลยนะครับในการที่จะเอามาเพื่อ detect หาว่าใบหน้าของคนอยู่ตรงไหน ดวงตาของคนอยู่ตรงไหน 2 ไฟล์นี้ผมมีให้อยู่ใน YouTube description อยู่แล้วนะครับบรรทัดที่ 7 นะครับก็เป็นการดึงรูปเข้ามารูปที่เราต้องการจะ detect ส่วนบรรทัดที่ 9 นะครับ ก่อนที่เราจะไป detect นะครับ เราต้องมีการ convert ภาพสีให้เป็นภาพ grayscale หรือภาพสีเทาก่อนด้วยบรรทัดนี้บรรทัดที่ 9 นะครับหลังจากนั้นแล้วบรรทัดที่ 11 คือการ detect ละผ่านฟังก์ชันที่ชื่อว่า detect multiscale หลังจากนั้นแล้วเก็บค่าไว้ที่ตัวแปรที่ชื่อว่า face ในที่นี้คือถ้าในรูปนั้นเนี่ยมีใบหน้าอยู่หลายคนนะครับเป็นภาพหมู่มันก็จะเจอหลายหลาย face อันนี้เราก็เลยต้องมาวน loop บรรทัดที่ 13 นะครับ เราก็เขียน for loop นะครับ สมมติว่าถ้าเจอในที่นี้มันเจอแค่รูปเดียวนะครับ มันก็จะ return ค่าตำแหน่งจุดที่เจอนะครับ ตำแหน่งจุด x จุด y width นะครับ ความกว้าง height ความสูง พอได้มาปุ๊บเนี่ย ตัวแปรทั้งหมดเนี่ย เราก็จะมาวาดเป็นรูปสี่เหลี่ยม โดยเราจะวาดภาพสี่เหลี่ยมนั้นกับรูปภาพไหนนะครับ image ที่เราเตรียมไว้นะครับ ตำแหน่ง x ตำแหน่ง y นะครับ จุดที่เราจะวาด ตำแหน่ง x ตำแหน่ง y ที่บวกด้วยความกว้างและความสูงหลังจากนั้นก็เป็นค่าสีที่เราจะวาดนะครับ ในที่นี้จะเป็น b g R ครับ B คือ blue นะครับ G คือ green นะครับ R คือ red นะครับไอ้นี้ผมเอาสีแดงกับสีเขียวรวมกันบวกกันก็กลายเป็นสีเหลือง ส่วน parameter ตัวสุดท้ายก็จะเป็นค่าความหนาของเส้นสี่เหลี่ยมจะวาดขึ้นมา เราสามารถกำหนดแก้ไขได้โค้ดบรรทัดที่ 16 17 เราต้องการที่ detect ดวงตาต่อทำไมเราถึงเขียนเข้ามาอยู่ตรงในนี้ข้างในนี้นะครับ ก็เพราะว่าเราไม่อยากจะไป detect ดวงตาจากภาพใหญ่ทั้งหมดถูกไหมครับ เรา detect ใบหน้าคนได้แล้วเนี่ยเราก็ detect ดวงตาต่อเลย เพราะยังไงยังไงใบหน้าคนก็จะต้องมีดวงตาอยู่ข้างในนั้นอยู่แล้ว บรรทัดที่ 16 นะครับเราก็เป็นการ crop ภาพ grayscale ที่เป็นใบหน้า ส่วนบรรทัดที่ 17 เราก็ crop ภาพสีนะครับที่เป็นใบหน้ามาจากนั้นแล้วเราก็เอาเข้าฟังก์ชันเดิมนะครับ detect หาดวงตา พอได้ดวงตาเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้ตำแหน่ง x y width แล้วก็ height เหมือนเดิมนะครับเหมือนการ detect ใบหน้าเลยนะครับพอได้ดวงตาเสร็จเนี่ยไอ้นี้เนี่ยเราเจอดวงตาอยู่ 2 ข้างนะครับ มันก็จะวน loop 2 รอบ ก็จะวาดภาพสี่เหลี่ยมขึ้นมาเหมือนกัน ตำแหน่งเหมือนเดิมนะครับ ค่าสีในนี้ผมเปลี่ยนเป็นสีแดงหลังจากนั้นแล้วบรรทัดที่ 22 เนี่ยเราก็เอาภาพขึ้นมาโชว์บรรทัด23 โปรแกรมก็จะรอขึ้นภาพโชว์ค้างไว้ รอจนกว่าเราจะกดคีย์อะไรก็ได้นะครับ กดคีย์ space หรืออะไรก็ได้ มันก็จะผ่านบรรทัดนี้ไป มาถึงบรรทัดที่ 24 นะครับ มันก็จะเป็นการ destroy all window มันก็คือเหมือนปิดโปรแกรมเรียบร้อยนะครับ คืนทรัพยากรให้ระบบปิดโปรแกรม การทำงานมีแค่นี้เองนะครับ หลักการวิธีการนะครับสำคัญคือไฟล์ cascade นี้หลักการมีเท่านี้เองนะครับ โอเค งั้นเรามาลองรันโปรแกรมดูครับ python python face detection py โอเคครับ พอรันโปรแกรมปุ๊บนะครับ มันก็จะขึ้นมาดังภาพอย่างนี้นะครับ หลักการทำงานก็คือโหลดภาพมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันก็จะทำการ detect พอมัน detect เจอแล้วนะครับ ก็จะวาดภาพเส้น rectangle นะครับ คือภาพสี่เหลี่ยมนะครับ ตำแหน่ง x y ที่เจอนะครับ ตำแหน่ง x y ที่บวกกับค่า width กับค่า height มาเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะเป็นกรอบสีเหลือง เพราะฉะนั้นบรรทัด 16 17 ก็จะสนใจ เราก็สนใจแค่กรอบนี้นะครับ เพื่อเอามา detect ดวงตา เราคงไม่ไป detect ทุกส่วนของภาพที่มีอยู่ เราก็ detect ดวงตาเฉพาะไอ้ที่เราเจอหน้าแล้ว ถูกต้องไหมครับ หลังจากนั้นแล้วเราก็วาดภาพสีแดงออกไปตรงบรรทัดที่ 20 วาดภาพดวงตาสีแดง กรอบสีแดง หลักการมีแค่นี้เองนะครับ เพื่อให้เห็นชัดเจนนะครับ เดี๋ยวผมลองปิดก่อนแล้วผมจะเอาภาพ จุดนี้มาให้ดูนะครับ Save one โอเคนะครับ ก็จะเห็นแล้วนะครับว่าการทำงานของแต่ละบรรทัดเป็นยังไงนะครับ move โอเค ให้เห็นชัดเจน โอเคนะครับ หลักการทำงานมีแค่นี้นะครับ อันนี้เป็นเบื้องต้นนะครับด้วย 20 กว่าบรรทัด โอเคครับ งั้นมาดูวิธีการทำงานนะครับ ตัว Library นะครับ ก็เนื้อหาทั้งหมดผมเก็บไว้ที่ตัว YouTube description นะครับ URL ไฟล์ source code นะครับ ทุกอย่างอยู่ที่นั่นนะครับ ไป copy มาใช้งานได้เลยนะครับ Library เราใช้คือ OpenCV นะครับ Python 4.2 นะครับตัวที่ 2 ก็คือไฟล์ haarcascade นะครับ ในการที่จะเอาไป detect ว่าอันไหนคือดวงตานะครับ อันไหนคือหน้าคน อันไหนคือ full body นะครับ detect ทั้งตัวเลยก็ได้นะครับ detect ตาซ้าย detect ตาขวา detect body lower นะครับ ด้านล่างนะครับ detect upper นะครับ body ส่วนด้านบน detect การ smile การยิ้มนะครับ อันนี้มีไฟล์ cascade ให้เยอะเลยนะครับ แล้วก็ไฟล์รูปภาพนะครับที่เป็นแหล่งรูปภาพที่ดีมากนะครับ pexels.com นะครับ แนะนำเลยนะครับ เราสามารถที่จะเอาไปใช้งานได้ฟรีนะครับนี่ผมโหลดรูปภาพมาแล้วนะครับ รูปภาพนี้ผมโหลดมาจากเว็บ pexels.com นะครับ ผมก็โหลดไฟล์ที่เป็น cascade ขึ้นมานะครับ hair cascade eye frontal face defect default นะครับ โหลดมาหมดแล้วนะครับ อันนี้เราก็สร้างไฟล์ขึ้นมาใหม่นะครับในที่นี้ผมก็สร้างไฟล์ขึ้นมาใหม่ ชื่อว่า test8.py แล้วกันนะครับ นะไป copy code มาจาก YouTube description นะครับ copy แล้วก็วาง นะครับ save รูปภาพตรงนี้อย่าลืมแก้นะครับ ไฟล์นี้อย่าลืมไปโหลดมาดังนั้นเราก็สั่งรันโปรแกรมได้เลยนะครับ python test8.py เรียบร้อยครับ แค่นี้เอง หลักการผมอธิบายไปหมดแล้วนะครับ ก็ไม่น่าจะยากนะครับ เดี๋ยวดู EP ถัดๆไปด้วยนะครับ ยังไงก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์นะครับ ไม่มากก็น้อย เดี๋ยวเราจะเอาพวก face detection speech recognition การสั่งงานกล้อง GoPro การ detect วิดีโอ detect รูปภาพอะไรเงี้ย เอามารวมกันเป็นโปรเจกต์ใน EP ถัดๆไปนะครับ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ